ไปเห็นแบบข้อท่องูเหลือมอครับดูดิเห็นพักเท้าปะเห็นนี่เห็นอันนี้ปะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแกจะใส่จริงหรือเปล่าแล้วมันจะวิ่งได้จริงๆหรอครับทุกคนไะอะไรใส่จริงมะเนี่ยเอาดีๆไม่ได้ใส่ถ่ายรูปโม้ไม่ได้ สวัสดีครับผมดีดต้อนรับเข้าสู่ช่องเบลลกิดนนะครับวันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับพอดีมีมีเรื่องนิดนึงครับพอดีผมอยากจะพูดอะไรนิดหนึ่งที่ผมไปเห็นแบบข้อท่องูเหลือมาครับดูดิ เห็นพักเท้าปะเห็นนน่เห็นอันนี้ปะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแกจะใส่จริงหรือเปล่าแล้วมันจะวิ่งได้จริงหรอครับทุกคนคือแบบท่อมันโคตรใหญ่ครับคือแบบใหญ่พอๆกับข้อมือผมได้หรือมั้งเออดูจากในรูปแล้วก็คือพักเท้ายังเล็กอ่ะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าใส่ได้หรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าจะวิ่งหรือเปล่านะครับผมสงสัยมานานแล้วท่อใส่ใหญ่ๆมันจะวิ่งจริงหรอล่าลูกเราลูกเล็กนิดเดียวมั้งงงงงกันงงวะงงอะไงงพี่ก็งงงั้นก็มาหาคำตอบดีกว่า เจ้าต no ัวครับสวัสดีครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เจ้าตัวใส่จริงปะเนี่ยจริงเอาดีๆไม่ได้ใส่ถ่ายรูปโม้ไม่ได้ใช่เหรืออะไเยเอาจริงจริงึงตัวเลยอุ้ยของจริงว่ะยึดเข้ยึดเขยโอ้โหโอ้โหเขาวิ่งไม่ได้แล้วงอัพเครื่อนมาอู้อูอันนี้ต้องบอกก่อนว่าท่อนี่ใหญ่กว่าสเปคเครื่องเยอะเลยเนี่ยแบ้โอ้โหเด ขึนไปใหญ่พอ้โหใหญ่กว่าข้อมือผมอีกอ่ะดูดิเห็นปะต้นอ่ะเนี่ยของเดิมโอ้ยนี่ของเดิมเเนี่ยโอ้ใหญ่ขมือเลยโอ้โหเฮ้ยมันใหญ่กว่ากันโอ้โหหลายมิลน่ะประมาณสักสองมิลได้ปะจังตัวนิ้วอะนิ้วเนาะพูดบนนิ้วดีกว่าเนี่ยเอาไว้แบบอันเนี้ย เครื่องค่าแต่ที่ผมส่งงานไปให้ไปแว้นที่สนามเมื่อก่อนที่เกี่ยวไว้พวกนั้นก็ค่าสเปคเดิมเครื่องเดิมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อ๋อคือไม่ได้ทําอะไรเลยใช่ไหมครับไรเ่ได้ะเจอกับจนเก็บเมื่อก่อนผมตอนที้ผมใส่ไปให้น้อเบลแว้นน้ำหนักน้อเบลเก้าทุนนั้นเก้าสิบนี่ยใช่ทำช่วงนั้นเก้าสิบสิบสี่สามสิบสี่สามสิบเบลเว้นในสนามแล้วก็ใช่แล้วก็เที่ยวแ้นอยู่หลายสี่ห้าสนามรวมันใช่ใช่โอ้ใช่ครับแล้วน้องๆมาเห็นอยู่ว่าเป็นไงครับผมแล้วก็ตอนนั้นที่น้อเบลมารับส่งงานไป กลับไปเอาไปแตเธอขี่เล่นครับสิบห้ายี่แปดใช่สิบห้ายี่แปดแล้วนะเบลที่ขี่ตอนนั้นที่จิปประสงค์ผมผมรู้ว่ามันตึงครับแต่ผมต้องการดูว่าไอ้เครื่องยนต์มันทนไหวหอเปล่าที่อนรอบตอนรอบมาตอนนี้คือให้ผมเอากลับไปแบบตึงๆอย่างนั้นเนีนยใช่เพราะผมบอกแล้วผมจะจะบีบแล้วตอนนี้รถอ่ะเมื่อก่อนผมเผื่อไว้เดี๋ยวเช็นตัวอธิบายก่อนคือรอบที่แล้วที่ ทุกคนน่าจะได้เห็นนะน่าจะได้ยินด้วยว่าผมบอกว่ารถมันตึง<ช>มันตึงมากเฮ้ยมันตึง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 นี่<บ>ช่างต้อยเฉลยแล้วนะครับว่า <ใจ S 1> แกตั้งใจเลยว่าให้ผมอะเอารถตึงๆไปขี่เพราะว่าจะได้ดูเครื่องอว่าเครื่องทนหรือเปล่าใช่เครื่องทนไหวเปล่าในรอบสูงๆนงันนะเหมือนแกงนี่ความคิดเดี๋ยวนี้สุดยอดจัดเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกแล้วลึกลำซับซ้อนมากเพราะอยู่นิ่งไม่ได้แล้วเพราะว่าจุดขายผมมันทนอะมันมันได้แล้วแต่ตอนนี้จะเพิ่มออปชั่นที่ว่าให้เร็วกับเขาด้วย๋อตอนนี้ก็คือจะเพิ่มในคคววววาามมมเรร็็ใให้้นี กก็น่าลัวตอนนี้คันนี้จาก35 28ครับผมเปลี่ยนท่อใหม่แล้วตอนนี้ขึ้นเป็น16 28อยู่แต่ก็ยังตึงอยู่ยังเป็นฟิวแวนท์ฮะใช่เหรอช่างตัวอยู14 30 16 28จะเป็นสปีดฟิวแวนท์อยู่เหรอฟิวแวนท์เดี๋ยวลองขี่ดูเดี๋ยวขี่ด้วยวุ้ยผมก็ไล่เก็บนิดหน่อยนั่นแหละบอกแล้วเพราะว่ารถในเครื่องยนต์กลืนไปเดิมเก็บเลยกนิดหน่อยมันก็ให้กำลังมาใช่เหรอช่างตัวยังยังเป็นฟิวแวนท์อยู่หรอฟิวแวนท์เลยตอนนี้ถ้าสมมติว่าจะเอาไปดันโหลรืออทิป่ะ เต้อง 16, 26 26ต้อง 16, 26 26โอ้โหน้ำหนักในน้ำหนักน้ำเบลเนะ่ะ80กว่า90อ่ะในน้ำหนักผมเนี้ยนะแบบนี้คือฟิวเว้นอยู่เลยใช่ไหมฟิวเว้นโอ้โห26 28เย็ดขี้ไอ้ที่ผมบอกผมผมไล่รถเมื่อก่อนตึงๆครับ เพราะผมไล่รถตัวขี่หนักๆนั้นไปตึงบวงนั้นใช่ครับต้อเราได้ตึงก่อนใช่ใช่แล้วก็มีการเผื่อน้ํามันไว้ลงกระเตอที่ว่าผู้ทรงงานแบบลงกระเตอไอ้เล็กคือย้ายรอบเกียร์ตีตึงมันตึงอ่าอย่าให้มันมีปัญหากับเครื่องโอ้แต่ตอนนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วครับผมมันต้องบวกอ่ะมันต้องบวกอะไรก็เด็กๆก็จี้เบสจี้เบสจี้เบสทำไมจี้เบสทำไมโอเครู้เรื่องครับอู้แกบอกว่าตอนนี้16 28ยังเป็นฟิวแวนอยู่ในน้ำหนักผมเนี่ยนะในน้ำหนักน้ำเบลเลย ลับยกกังจำได้ใช่ไหมสิบสีาิบจำได้ครับจำได้เดี๋ยวเอาขีโอ้โำ<อ>ได้อโอ้ยเยอะแค่เกินไปว่ะ A later. few moments later. เกิดไฟไฟอ่อนไฟดันโลเข่าใหญ่กระเตยใหญ่คือวบนต์กลับมาเลยเดี๋ยวหายใจไม่อทั้งท้องของขอนุญาตนะครับขออนุญาตถอดแมสคือแบบ ผมขี่เมื่อวานผมจะตกใจใส่ท่อปุ๊บผมไปกดมันจะหล่นรถเลยเจอหนึ่งกระแทกลอยเลยนี่นึกแต่ครั้งก่งอนอ่ะมันก็ลอยแต่ว่ามันต้องตึง,ตงตเล่งหนักกว่านี้มันตึงใช่แต,มต,แต่มันไม่ลึกแล้วมันไม่พุ่งแบบนี้รอบนี้คือมันพุ่งกว่ารับกว่าแล้วก็ลงพื้นมากกว่าเนี่ยคิดตึงสนามเลยเสียดายเสียดายเดี๋ยวได้ไปโชว์พลังหน่อยโอ้บอกเลยคือนี่ไม่ เอาตรงๆนะคือมันไม่ใช่แบบไฟแว่นอ่ะมันยังไม่ใช่สเตอร์แว่นจริงๆสําหรับผมนะแต่ถามว่าที่มันกระชากแรงอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าท,ท,ท่อกําลังเครื่องใช่ไหมช่างตัวมันคลายหมดอะ่ะเมื่อก่อนมันคือมันละหมดอะ๋ะโอ้มันไปไนไแค่จะมันแปลกมากมันแปลกมากมันไม่น่าจะส่งผลขนาดนี้นะเรื่องท่อเรื่องสเตอร์ที่ดัวจาก14 30เป็น16 28แเออแล้วกลายเป็นแว่นอย่างเงี้ยมันฟันเกินไปเปล่าผมก็ยังงงเลยผมใส่เมื่อวาน ่งมผมมานั่งจับองงอ่ะน <ทำ S 1> ี้งงเลยผมไล่รถให้น้องๆไปหลายคันผมนก็คือเต็ทุกห้าเก็าตมท่อมันใหญ่ได้เต็มนี้แตไมเราใช้ท่อใกล้เคียงห้างกเป็นไปไม่ได้ก็เลยมีไว้ไมมหนึ่งตัมเอาไว้จะไล่ไมาเสียบดูแแล้วบบ คือตเกิมันเลนมือแล้วก็เกิดไปบิดมา้วก็มาดูได้เลยอย่างนี้เหรอรอบแรกก็จะหายท้องเลยแล้วมันดูถือเตียนเป๊ะแล้วไม่ได้เก็บอะไรเลยใจหายแต่ว่า่นแหละที่ไมผมเป็นรถไฟด้วยรถไฟได้อีกเเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่ว่าผ่านเนี่ยคือพยายามจะไม่ได้ไอยากคือไม่อยากยกล้อเข้าใจไหมทุกคนว่าไม่ได้ขี่นานมันไม่ได้ขี่นานผมมไม่ชินผมไม่อยากยกล้ออยู่แล้วแต่คือมันบิดเกียร์หนึ่งมาแล้วมันก็มาเลยมาลอยเลยทุกคนจะเห็นผมพยายามจะกดลงอ่ะจะเห็นเลยแหละเออผมพยายามจะกดลงแต่มันแบบมันลอยมาเองอ่ะนึกว่าบอกว่าก็ ได้บังคับมันอ่ะเข้าใจไหมนึกภาพนะ8 8 8 6 85้ายังลอยขนาดนี้ถ้าตัวเล็กรู้สึกอผ่ขี้อ่ะว้นเลยอ่ะแว้นจ๋าจาเลยอ่ะะเจอจ้ไหมผมจะเจอนี้หรือว่าลงหลังนี้ได้26 26ได้แว้นได้ยังได้เลยแว้นได้เลยแล้วก็หรือว่าทางสนามไหนก็ไม่ต้องทำไรเลยใช่ได้สุดสนามใช่เพราะว่ามันไปถึงอยู่แล้วถึงค้นเทนอยู่แล้วโอ้โห อย่างสเตอร์อันนี้ของผมถ้าว่าจะเป็นดันโลจริงๆต้องลงอีกสองฟันใช่ไหมสองฟันหลังเนี่ยนะใช่ใช<อ>แล้วดันโลเหมือนเขาวิง่งดันโลวิ่งทิปพวกเนี้ยน้ำเบลต้องลงสองฟันแต่ถ้าน้ำหนักผมสี่จุดาลโลอ่ะจะเป็นเว้นอยู่แล้วก็เขียเ่ยไฟตัวต้องลงประมาณสี่ฟันไหมสีม่ <4 S 2> ฟันมันจะเหลือเท่าไหร่นี่รี่โอ้ใช่เลยอ่ะใช่เลยอ่ะเยี่ยมเหมือนที่เคยเห็นเลยอ่ะ 16.24เดี๋ยวดันโลดันโลผมว่ายังมีตันนะถ้า16.24กยิบส่น่านจะผมมาตันเหมือนกันสิบเจ็ดถ้าน้ำหนักเบาๆไม่มีเมือไม่ถ้าใส่บังลมไว้อาจจะมีฝนจะได้แต่ว่าถ้าไม่ใส่บังลมหรือว่า มีรถไม่ไล่เบาเลยนะไม่ไล่เบาเลยครับวันนี้หนักวันนี้เดิมหมดดเดิมลยูยางก่อนนี่ยางใหญ่อย่างนี้เลยไม่ได้ยางเล็กน้มันก็เดิมทุกอย่างเดิมหมดเดี๋ยวถ้าเป็นน้ำหนักช่างตัวน้ำหนักไอ้นนนี่นี่สิบหกยี่สิบสี่โอ้โหแต่ผมมันเร็วน่ากลัวเร็วน่ากลัวครับใช่มันล่อนนู่นอุ้ยมันต้องไปเตี้ยกบพื้นที่สุดนี่แค่เมื่อกี้นะเอาตรงๆนะแค่เกียร์สองเกียร์น่าจะมีติดร้อย ร้อยสี่ร้อย 30, ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบอ่ะหมายถึงว่าความเร็วอ่ะนะสองเกียร์แต่ว่าตอนนี้ไม่น่าจะต้องมีรถกันหน้าสิบหกจริงน่าจะต้องมีเพราะความรถกันหกมันไม่ใช่ร้อยมันไม่ใช่ร้อยยี่อ่ะน่าจะต้องมีร้อยสามไม่ร้อยสามว่ร้อยสี่จริงนะสองเกียร์เนี่ยสุดเกียร์สองเนี่ยจะสับสามเนี่ยโอ้ย,อยอเ,อเกียร์คีน่ากลัวเคยไล่อยู่เกียร์สองอ้าวแล้วกูเกียร์สองยังไม่ หมายถึงว่าถ้าไม่ไม่กระปุกปกติไม่สายไม่สายอ่ะโอ้สไปเดอร์แมนโอ้โหผมก็เคยเคยถ่ายคลิปเหมือนที่กดสามเกียร์แล้วมายกคันเร่งเมืก่อนผมไม่กล้าไปต่อบมันมันทางสายนี้ด้วยมันถนนร่วงมาคนอื่นอ่ะเยอะๆโอนี่คือสองเกียร์นี่คือสุดทางที่ลองแล้วนะคือไปไปไม่ไม่มีไม่มีทางไปสายแน่นอนนอกจากผมจะต้องยัดสามยักสี่ไปนู่นเลยอุ้ยนักขัวสมควรแล้วสมแล้วที่สมชื่อเลยที่เป็นรถดันโลที่เป็นรถแบบดันโลขี่ไกลขี่เที่ยวสมแล้ว โคตรนานไม่เคยฟังสักที <laughs> อย่าฟังอันนี้ละจริงโคตรนานไม่เคยฟังสักที บางทีต้องอย่บวกให้ฟังแต่แต่ลองดูอ่ะก็ไม่ฟังอ๋อมันเท่าน้ำบางทีบอกว่าแกล้งไปบวกไฟบวกไปได้เล่นได้เล่นไปนะนน่านว่าเลื่เรื่องราวมันลึกลับซับซ้อนตัวตัวเองบางทีก็ไม่รู้ถ้าติดไฟเล็ดได้แบบว่าแอบแอบว้ได้ผมจะติดไฟเล็ดนั่งจูนแกล้งให้จริงๆริงเขาถึงแอบตามไปแล้วก็ไปนั่งจูนแกล้งน้ำกนามเลยโอายหไงได้รู้ได้รู้นะยังไงเป็นเห็นได้อะก็เมื่อก่อนที่ผมจูนในน้องวานนย่างนั้นบอครับใช่เดี๋ยวนั่งดูได้ถ้ารอบอยู่เท่าไหร่ใส่เตี๋ โอเคเฮโอ้ยเวอร์ oh, อันนี้ก็คือจบแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรแล้วไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร oh. เลยเอ้ข้อกับสเตอร์แล้วเนี่ยผมจะเดี๋ยวจะท่งงานก็ลงกระเตอร์เล็กไว้เลยแนะน้องเบลจะขี่เล่นแต่เนี้ยอือโอเคได้ครับเช่นเคยไปถ่ายคลิปไปเลยเพราะว่าไอ้คันเนี้ยมันไม่หวั่นเลยแล้วทางไกลอ่ะใช่ไม่หวั่นอยู่แล้วไม่หวั่นครับทางไปถึงแม้แต่สเต็ปนี้ก็ไม่หวั่นนะครับผมบอกไปเลยและยิ่งสบายด้วยเพราะสเต็ปนี้ก็ไปเดี๋ยวไเลยเนี่ยโอุ้๊บก็ก็ หลายร้อยโลอยู่นะครับไปไปมาไกลอยู่ไปไปเยอะอยู่ครับไปเยอะอยู่นะครับโอเคเราีะยืนพื้นใช่ไหมเราีะยืนพื้นโอ้ถ้าร้อยยี่คันนี้ก็หน้าไมคันอื่นไม่ต้องถามนะก็ต้องเหมาะกันแล้วถ้าร้อยยี่คันนี้ไม่โคตรเพี้ยนไม่ไม่ได้เลยไม่แข็งเอฟซีรู้เวลาร้อยยี่ยืนพื้นน้องใครเคยตามตอนห้าเก้าชักห้าดันขึ้นเหนือบ้างร้อยยืนพื้นเป็นไงอ่ะถามดิมีใครทันไหม วันนั้นผมร้อยยืนพื้นจริงๆแล้วผมก็แกล้งน้องๆบอกเนี่ยเดี๋ยวพี่ยืนร้อยยืนพื้นนะโอเคพี่เดี๋ยวผมตามไปพี่ผูหายหายหมดเลยหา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 ยดีตอนไหนไม้มันจะแข็งไม้มันเพี้ยนผมเลยแกล้งน้องๆได้นะแต่แต่ไม่ยืนร้อยจริงๆวันนั้นยืนร้อยจริงๆครับยิ่งสเตอร์หน้ายิ่งใหญ่ยิ่งแข็งอ๋อนี่ถ้าเปลี่ยน17แล้วใส่ตัวคนเล็กขับแล้วเปลี่ยนหลังลงอีกสองฟันเหมือนช่างตัวอีกสองสามฟันเหมือนช่างตัวอีกขี่นึง แต่ว,ว่านั่นน่ยมันไม่คุ้คม,มเป็น <ม achieve S 2> ไล่ไปเดี๋ยวเด็กก็อันตรายเกิดระเบิดขึ้นมาเดี๋ยวถ้าผมออผมมีผมจะทำโหดเพราะรถทั้งเบีลยวมันไม,ไม่ได้จเีเบทก็ทำแค่นั้นเนพราะไอ้คันนี้มันมันไม่ได้ไม่เคยเราทีมงานผมไม่เคยโโชว์ชว์จเีเบทด้วยอ๋อเพราะลูกค้าต้องเผื่ออยู่้วเดีเ๋ยวเดี๋ยวดู้ละผมเรจะบอกที่ครับบถือว่าสมมติว่าเรารู้ลิมิตของมันพอลูกค้ามาก็คือเอาสเปคเครื่องของคันที่ช่างตัวนั่นอ่ะไปใส่ให้ลูกค้าแล้วก็แค่เผื่ออีกนิดเดียวเพื่อให้มันไม่ถึงขีดสูงสุดขนาดนั้นนนนใ่่่่เเพือออแมมมมมััโ้้ียผกก็็ลลงาูว มันก็ดีมาเรื่อยๆเอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วตัวเองเริ่มแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ไอ้เด็กมันเด็กตัวมากมาถามได้กี่จี้อย่างพวกนี้ก็เลยอยากอยากอยากลองดูอยากให้คําตอบมันได้เพราะตอนนี้ผมผมไม่ให้คำตอบสักคนแลเพราะผมไม่ได้ไม่ได้เทียร์ไม่ได้ลองอะไรที่ผมอะไรที่ผมไม่ทำ มันไม่บอกไม่ไม่ก็มันไม่มีคำตอบใช่มันตอบไปมั่วๆก็ไม่ได้เดี๋ยวเมื่อการันตีก็ร้อยหกร้อยเจ็ดไปนี้ไม่ได้น้องข้ามาเดี๋ยวลื่นวายทำไม่ได้ผมบอกเลยก็เราก็ต้องลองให้มันเป็นจิตจารลักษณะก่อนจะรู้ใช่ไหมครับจะรู้แล้วก็ลองดูครับก็มีก็มันที่ผมไล่เค็มมาเลยที่ขายน้องๆไปทุกอย่างที่มันน้องๆไปเกอปัญหาผมบอกได้วเราก็รู้ได้หมดเราบอกสามารถตอบคำถามได้ได้แล้วก็บอกแนวทางให้ไปได้ว่าน้องเราโรงเรียนนี้เา มันก็ดีมันก็แก้ไขกันได้เพราะเราลองมาหมดแล้วเนาะเอ้ก็ประมาณนั้นขอบคุณชัางตัวครับที่เสียสละเวลาหาท่อหาอะไรมาให้เดี๋ยวมันมีเพียบโหหวังเลยเป็นเป๊ะทงไมแปลกแปลกกว่าตอนที่แล้วเยอะแดี๋ยผมทำแล้วดีต้องทนแล้ววิ่งได้ใช้งานได้ด้วยทุกอย่างใช้งานได้รอติดตามโปรเจกต์ทังตัวนะครับบอกไปเลยว่าเยอะเดี๋ยวไปเกอดมาอยู่้านผมมาแล้วเอยู่นี่หมดแล้วใช่นะครับผมเอาไปเรื่อยๆครับโอเคแล้ก็ทีนี้มา ตอนแรกอยากให้ไปร้องเมื่อวานเมื่อวานไม่ดีติดลูกค้าโอเคได้ครับผมขอบคุณมากครับช่างต่อยครับครับเดี๋ยวนี้เอาไปไว้ก่อนเดี๋ยวให้ช่างต่อยทำสเตอร์ให้ก่อนครับสเตอร์มันยังเป็นสเตอร์แว่นอยู่สเตอร์แว่นสเตอร์แว่นฟังดีๆนะครับ16 28ครับขอบครับโอ้โหน้ำหนักผมไม่มีผลจริงๆริง you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you